วันพฤหัสบดีที่ 6 เมษายน 2564 เวลา 9:30 น.นางนิตยา โพสุ ผู้อำนวยการสำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะทำงานประเมินสมรรถนะที่ปรึกษาพัฒนามาตรฐานแรงงาน โดยการสอบข้อเขียน ณ ห้องประชุมมิตรไมตรี 2 ชั้น 5 กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โดยมีผู้แทนจากสถาบันรับรองมาตรฐาน ISO และผู้แทนสำนักกองเข้าร่วมประชุม เพื่อรับทราบผลการขึ้นทะเบียนเป็นที่ปรึกษาพัฒนามาตรฐานแรงงาน และการรับสมัครสอบคัดเลือกบุคคล เพื่อเป็นที่ปรึกษาพัฒนามาตรฐานแรงงาน ประจำปี 2564 และพิจารณากำหนดหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการรับสมัครสอบคัดเลือกบุคคล เพื่อเป็นที่ปรึกษาพัฒนามาตรฐานแรงงาน ประจำปี 2564 และกำหนดหลักเกณฑ์การออกข้อสอบ การจัดทำและคัดเลือกข้อสอบสำหรับผู้สมัครสอบคัดเลือกบุคคลเพื่อเป็นที่ปรึกษาพัฒนามาตรฐานแรงงาน ประจำปี 2564
กสร. คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน